30 มีนาคม 2564 ครับ พามาซอกแซกที่เรือนจำ พามาซอกแซกที่เรือนจำดอนกุลครับ ก็สวยดีครับ มีร้านกาแฟมีอาหารขายครับ อยู่อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ ตอนนี้ข้าวไม่มี ถ้าข้าวมีจะสวยมากเลยครับ เรือนจำคือเป็นเรือนใน แห่งความทรงจำ มีหลายมุมให้ถ่ายรูปครับผม มีห้องแอร์มีห้องพัก ทำแบบทฤษฎีใหม่ สวนผสมและนาสวนผสมครับ ทุเรียนกำลังออกโอ้ทุเรียนตัวนี้สวยมาก นี่ห้องพักครับผม ต้นเล็กๆดอกเยอะแยะเลยพี่ แก้วเหรอ นั้นห้องพักอีกสองหลังนะครับ สองสามหลังอยู่ที่ทางโน้น ดี7 ถึง 8กักขังธรรมชาติ ทุเรียนออกดอกเยอะมากครับ โอ้โห ร้านไอติมชายทุ่ง
อืม
เรือนจำ ดอนกุลวิถีชาวนาพิซซ่าถาดใหญ่มีร้านพิซซ่ามี
แค่ต้องไลน์บอกหนูตุ้มก้นวันนี้ไม่เดิน ค่ะ เที่ยแต่พัดลมมาถาเราไปไหน
มาเร็วมาเร็ว หนวดนี่หนวด
อันนี้ร้านพิซซ่าพิซซ่าฮาลาลครับผม อันนั้นเป็นดอกอะไรครับ อ๋อ นี่แปลงนา อ๋อมีหลายโซน มีหลายโซนมีหลายโซน คาเฟ่ริมทุ่งครับ